อื้อหือ เดี๋ยวเราใส่มะนาวนิดหนึ่งเนาะ บีบมะนาวก่อนเพื่อน ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเยอะเนาะ ใส่นิดเดียวพอ ใส่เส้นมะละกอก่อนนิดนึงก่อน หน่อไม้ไม่ได้ตัดเลยหน่อไม้นี่ ใส่หน่อไม้นิดนึงก่อน เป็นหน่อไม้เนาะ นี่เป็นหน่อไม้ด้วยเพื่อนนี่ ใส่มะละกอนิดนึงก่อน เส้นมะละกอ ใส่ให้หมดเลยเนาะ ใส่เส้นมะละกอลงไปให้หมดเลย กล้องไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยเพื่อน ตำส้มตำเนาะ ทำไมภาพไม่ค่อยสวยเลยแต่ว่า จริงๆแล้ว ไม่เหมือนกับในภาพเลย <laughs> นี่หน้าตาน่ากินมากเลยส้มตำแต่ว่าทำไมในกล้องมันเหมือน อีกอย่างหนึ่งเนาะ เป็นที่สัญญาณแน่ๆเลย เราใส่น้ำตาลนิดหนึ่งเนาะ โน่นโน่นโน่น <laughs> มือไม่อยู่นิ่งเลยมือ โดนนั่นโดนนี่ ใส่น้ำตาลสักนิดหนึ่ง ตำแบบคนไทยนิดหนึ่งใส่น้ำตาลอีสานส่วนมากเขาจะไม่ใส่น้ำตาล แต่ตำถ้าซื้อตามร้านส่วนใหญ่แถวสุรินทร์เราใส่น้ำตาลอยู่แต่ถ้าอีสานจริงๆไม่ใส่เนาะ เป็นยังไงเนาะรสชาติ ได้ชิมเลยมีแต่ตำอย่างเดียว โทรศัพท์ก็ไม่ชัดด้วย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลย ต้องแบบนี้ถึงจะใช้ได้ พอพอ ไม่ต้องหวานเกิน <laughs>